ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในเรื่องราวของหนังสือหลวงพ่อปานต่อไป เพราะนั้นว่าตอนนี้คิดว่าจะเอาเรื่องอื่นมาผสมผสาน ก็ขอลัดเล่าลัดไปเสียก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะเข้มๆสักหน่อยที่แล้วมานะ ญาติโยมฟังแล้วก็คงจะคิดว่าอาตมาบันทึกเรื่องนี้คงจะก่อศัตรูมาก แต่ความจริงคิดว่าศัตรูที่จะเพิ่งมีเนี่ยไม่มากเลยโยม ที่ว่าไม่มากเพราะอะไรเพราะเวลานี้มันมากอยู่แล้ว มันมากมาตั้งแต่บวชใหม่ๆจนกระทั่งเวลานี้อายุใกล้จะ70 ปี ก็คนที่เขาประกาศตนเป็นศัตรูมันมากขึ้นทุกทีมีทั้งพระมีทั้งฆราวาส เวลานี้จะเห็นว่าจะอ่านจากหนังสือก็พบ ฟังวิทยุก็พบ ว่าเขาคิดว่าการอาตมาพูดไปแล้วสั่งสอน บรรดาคณะศิษยานุศิษย์มันเป็นของนอกรีตนอกรอย แต่ได้ว่าการกระทำไปนั้นทุกคนยืนยันว่าเป็นไปตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนคือสอนให้เขาพิสูจน์นะ วิธีสอนเนี่ยไม่ใช่เอาหนังสือมาสอนแต่เอามาจากหนังสือ แต่ไม่ใช่มานั่งอ่านสอนให้อ่านหนังสือกันสอนให้ปฏิบัติ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านรกมีจริงไหมเปรตมีจริงไหมอสุรกายมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมพรหมมีจริงไหมนิพพานมีสภาพเป็นยังไง และคนตายแล้วไปทางไหนบ้างอันนี้ไม่ใช่ว่าอาตมาเป็นผู้ทรงฌาน และไม่ใช่อาตมาเป็นพระอริยเจ้า อาตมาเองเป็นคนนำตำราของพระพุทธเจ้ามาบอกเขา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกในเมื่อเราได้แนะแนวทางมาจากพระพุทธเจ้ามาก็บอกให้เขาทำกัน ไอ้ผลในการปฏิบัติเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ว่าต้องครูวิเศษ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ครูเป็นเปรต ไม่ต้องวิเศษแต่ก็อย่าเป็นเปรตก็แล้วกันนักเรียนทำได้ อย่างท่านพระจักขุบาลท่านเป็นพระสุขวิปัสสโก แต่ได้ว่าพระลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดเป็นปฏิสัมภิทายานทั้งหมดนี่เห็นไหม แต่อาตมาเนี่ยไม่ได้หมายที่อย่างนั้นว่าอาตมานี่ไม่ได้หมายความอาตมาเป็นพระอริยเจ้า และก็สอนลูกศิษย์ให้เป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่อย่างนั้น อาตมาไปพบในวิสุทธิมรรควิธีการสอนของท่านท่านแนะนำการสอนอาตมานี่สนใจมาตั้งแต่เด็ก ว่าถ้าทำอย่างนี้จะเป็นเหตุให้ได้มโนมยิทธิ นี่ก็ลองให้เด็กเขาทำเด็กเขาก็ทำกันแล้วก็ทั้งก็ไปเขาก็ไปศึกษากับเทียบเคียงอาจารย์องค์อื่นที่ท่านสอน เขาทำกันเขาก็เลิกสงสัยนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเทวดาพรหม และก็นิพพาน เขาเลิกสงสัยเนี่ยเขาจะไปได้ไม่ได้แค่ไหนเป็นเรื่องของเขา เขาไม่สงสัยที่รู้ว่าไม่สงสัยก็เพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กอายุน้อยๆเป็นสตรีก็มาก ได้ปริญญากันค่อนจำนวนเป็นด็อกเตอร์ก็เยอะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาก เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลก็มีชั้นมัธยมก็มีชั้นอุดมก็เยอะ เมื่อเธอทำได้แล้วทุกคนมีศีลห้าเป็นอัตโนมัติ คือว่าจิตทรงศีลห้าบริสุทธิ์ฉะนั้นการที่เธอบอกไม่สงสัยเรื่องสวรรค์นรก พรหมและนิพพาน ก็พอที่จะเชื่อได้ว่าเพราะว่าเธอทรงศีลห้า เธอจะไปเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็ช่างแต่มาไม่สนใจสนใจจุดเดียว ว่าทำยังไงจะให้คนรักศีลห้าได้ เราต้องการกันเพียงนี้ ว่าทุกคนถ้าทุกคนรักศีลห้าได้ชาติจะมีความสุข เวลานี้มีนับปริมาณเป็นแสนคนแล้วไม่ใช่อาตมาสอน เป็นแสนคนเนี่ยคนอื่นเขาสอน แล้วก็พวกเด็กๆที่เขาทำได้หมดความสงสัยเขาก็สอนพวกเขาต่อไป ถ้าถามว่าจะถามว่าอาตมาได้อะไรบ้างก็ขอตอบว่า อาตมานี่ที่ได้ไว้จริงๆด้วยความมั่นใจ แล้วก็สามารถจะยืนยันกับใครๆก็ได้ว่าอันนี้ได้แน่ นั่นคือความแก่ใกล้ตาย แล้วก็รายการที่สอง อีกรายการหนึ่งก็คืออารมณ์เสือก อารมณ์เสือกนี่หมายความวัดที่ไหนมันพังก็เสือกทำให้มันดีแล้วใครเขาอดอยากกันที่ไหนก็เสือกไปช่วยเขาที่นั่น นี่เป็นอารมณ์เสือก และนี่ยืนยันได้เลยว่าตัวเสือกนี่เป็นตัวยืนยันว่าทำได้จริง และรายการที่สอง ไอ้ความแก่ใกล้จะตายนี้ก็แก่จริงๆและก็รายการที่สามต่อไปก็จะตายให้ดูจริงๆและรายการที่สี่ยามปกติเวลานี้กินยาวันละ6 ครั้ง แล้วก็ฉีดด้วยแล้วก็ให้น้ำเกลือด้วยอันนี้ยืนยันว่าทำได้จริง นี่ถือว่าเป็นคุณธรรมพิเศษที่อาตมาเกิดมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หมายความว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าว่าคนเกิดมาแล้วต้องแก่ เราก็ไปสูตรด้วยตัวเองว่าเวลานี้เราก็แก่นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้า เราต้องป่วยเราก็ต้องกินยาวันออกเวลาฉีดยาด้วยให้น้ำเกลือด้วยเป็นพิเศษ นี่เป็นอันว่าเราก็ป่วย และในที่สุดพระพุทธเจ้าบอกก็ต้องตายมีหวัง ว่าขั้นสุดท้ายจบปริญญาเอกคือความตายต้องเข้ามาถึงแน่ แต่ว่าก่อนจะตายก็ต้องขอต่อสู้กับอารัชชีต่อไป ว่าอารัชชีนี่มีกำลังใหญ่เวลานี้ทั้งพระทั้งฆราวาส มีอารัชชีมีมากทำลายพระพุทธศาสนา อย่าลืมนะคนดีอย่าหนักใจนะ คนดีจงอย่าหนักใจคนที่หนักใจเดือดร้อนคือคนเลวจำไม่ดีนะญาติโยมพุทธบริษัท ท่านมีเทปไว้สำหรับฟังหรือว่าท่านฟังทางวิทยุ นั่งดูพระนั่งดูคน ที่เขาคัดค้านอารมณ์ตามนี้แสดงพวกนั้นเป็นอรัชชี อรัชชีแปลว่าหน้าด้านไม่มีความอาย ทำลายความดีของคนอื่น ถ้าท่านที่ไม่เป็นอรัชชีท่านเป็นลัชชีก็หมายความมีความอาย อายต่อความชั่วอายความโลภอายความรักในระหว่างเพศอายความโกรธอายความหลง ท่านพวกนี้ท่านจะยิ้มบอกว่าไอ้เถนลิงดำเอ้ย ที่เองพูดมาเนี่ยมันเรื่องเล็กๆฉันทำก้าวหน้าไปกว่านี้เยอะแล้ว ฉันดีกว่าเธอที่เธอฉันทำได้ดีกว่าเธอที่เธอพูดมา แต่ว่าทางนี้ถ้ามันหมายความมีมานะทิฏฐิถือตัวถือตน ใช่จะคิดว่าแหมไอ้วิชาอนุบาลที่เองพูดมาเนี่ย ฉันว่ามันนาน ดีเยอะแยะแล้วดี เองพูดนั่นน่ะดีเพราะอลัชชีมันจะได้รู้สึกตัวจะได้กลับตัวเสียบ้าง นี่ที่ท่านดีท่านจะพูดแบบนี้ แต่ที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเห็นว่าไอ้ลิงดำมันทำไม่ดีมันพูดไม่ดีมันเสียดสีกู นั่นพวกอลัชชีเหล่าของเทวทัต หรือว่าเราของคุณนาชีวก เจ้าคุณนาชีวกเขาพูดว่าอย่างนี้ว่าคนเราเกิดมาไม่ได้สร้างไม่ต้องสร้างบุญไม่ตั้งกุศลไม่ต้องสร้างความดี ให้เสพกามเรื่อยๆไปเมื่ออายุมันครบ84กับมันก็บริสุทธิ์เอง นี่คณะชีวกเขาพูดอย่างนี้ เป็นนั้นว่าเรามาคุยรัดกันไปประเดี๋ยวจะหาตัวพยานที่ตายแล้วก็ฟื้น มาคุยให้ฟัง เป็นนั้นว่าในหนังสือว่าปฏิปทาของมาฉันเป็นเด็กมันก็เป็นธรรมดาโยม ท่านผู้อ่านอาจจะสงสัยว่าเรื่องของฌานสมาบัติ ต้องมีศีลดี ก็เมื่อวันเด็กจะมีศีลวิเศษขนาดไหนนี่อ่านเรื่องหนังสือนะ เรื่องนี้ฉันยอมรับว่าฉันไปนรกได้ ฉันไม่เข้าใจว่าเป็นฌานสมาบัติหรือเปล่าเห็นไหม ฉันตายไปแล้วเมื่อมันฟื้นขึ้นมา ฉันก็ไปตามที่ฉันตายไปมันจะเป็นฌานหรือมันจะเป็นระเบียงบ้าน เป็นฌานบ้านและเป็นระเบียงบ้านเนี่ยฉันไม่รู้นี่ตามหนังสือ เรื่องนี้ฉันไม่เข้าใจแต่ถ้าว่าเมื่อฉันเป็นเด็ก สิ่งที่ฉันปฏิบัติเป็นปกติ จนกระทั่งถึงวันบวชก็คือ ดูนะ เคยฟังนะ ฟังนี่ไม่ใช่อวดเพราะว่าอยู่กับยายอยู่กับแม่ ก็เบียยาสิทธิ์มีเยอะ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ จำได้ว่าเคยฆ่าปลาไม่เคย6 ตัว แต่ว่าไม่ฆ่าเลยไม่ได้นะ สัตว์ที่ไม่ชอบฆ่าแต่มันรู้สึกจะสนุกสนุกขนาดนั้น เพราะผู้ใหญ่บังคับ ต่อมาก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์อีก แล้วก็สัตว์นี้ไม่ยอมฆ่ามาถึงวันบวชเว้นไว้แต่คนที่ข่มเหงฉัน สัตว์เดรัจฉานไม่ชอบฆ่าแต่ว่าคนที่ข่มเหง หรือว่าผู้ร้ายที่ปล้นชาวบ้าน ถ้าฉันนะ ถ้าฉันเลี่ยงไม่พ้นฉันก็ยิงและก็ตายไปประมาณ30 คนเศษนี่เฉพาะโจร และก็เฉพาะบุคคลที่ต้องปะทะกันในการรบ นี่เป็นเรื่องของทหาร เขาตายเท่าไรจำไม่ได้ แต่เข้าใจว่าตายเพราะคำสั่งที่สั่งออกไปแล้วก็ลงมือทำงานเอง เกินกว่า200 คน และคนเลวฉันคิดว่าถ้าการฆ่าคนเลวฉันมีความรู้สึกในขณะนั้นว่าฉันทำไม่บาป เพราะเป็นความคิดในสมัยก่อนบท คือความคิดสมัยนั้นว่าคนเลวที่แย่งชาวบ้านโกงชาวบ้านปล้นชาวบ้าน รุกรานประเทศชาติมันเลวกว่าสุนัขที่บ้านของเรา ว่าสุนัขที่บ้านของเรามันไม่ทำอะไรนี่แต่พวกนี้มันโกงเรา แล้วประการที่สองไม่ยอมลักไม่ยอมขโมยใครฮะ ไม่ยอมขโมยของของใครประการที่สามไม่เป็นชู้ภรรยาใคร แต่ว่าลูกสาวชาวบ้านนี่สิ คิดว่ามันไม่ผิดศีลนี่ เมื่อเขาเมตตาเราก็ต้องรับความปราณี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องหนุ่มสาวชาวบ้านนี่เขาเมตตาเรา ในเมื่อเขาเมตตาเราเราไม่รับความเมตตาก็แสดงว่าเป็นคนใจจืด เมื่อเขาเมตตามาเราก็รับความปราณีอย่างนี้จะบาปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ในตอนนั้นคิดว่าไม่บาปแล้วก็ไม่มีใครแล้วก็แปลกนะ ไม่มีใครฝืนใจ ก็หมายว่าไอ้การกระทำทุกอย่างไม่มีใครฝืนใจใครเนี่ยต่างคนต่างเห็นชอบร่วมกัน ต่างคนต่างมีปราณความปรารถนาร่วมกันก็คิดว่ามันไม่บาป คิดว่าในสมัยนั้นคิดว่าไม่เป็นไร ถ้าว่าเรื่องนี้มีมากไหมก็ต้องตอบว่าเป็นอาชีพปกติ มันเป็นอาชีพจริงๆคือไม่เคยมีการแต่งงานจริงเลย แต่ได้ว่าทุกคืนไม่เคยนอนคนเดียวเลยตั้งแต่สมัย26เป็นต้นมา มีเพื่อนนอนด้วยกันทุกคืน ไอ้เรื่องนี้นะเรื่องที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เสียมากนี่แหละ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เกิดความเบื่อหน่ายเอื่อมเวลาบวชจึงได้ตัดสินใจว่าหนึ่งถ้าเราต้องการรักผู้หญิงอยากจะมาเป็นเมีย ถ้ามันคืนจิตไม่ได้จะสึกไม่ยอมให้พระพุทธศาสนาเสื่อมโทรมเพราะความเลวของเรา แล้วก็รายการที่สองถ้าเราคิดหวังว่าจะสะสมไว้เพื่อความรวย เราก็ จะสึกเพราะว่าพระเขาไม่ต้องการรวย นี่เรื่องพระต้องการรวยนี่มีเรื่องหนึ่งผมเล่าเรื่องเจ้าหน้าอำเภอตอนนั้นค้างไป มีเจ้าคณะจังหวัดอีกองค์หนึ่งตายแล้วปรากฏว่ามี บัญชีหลายล้านบาท และบัญชีที่ดีคนหนึ่ง บัญชีซื้อตำแหน่งเจ้าวาด บัญชีซื้อตำแหน่งเจ้าหน้าตำบล บัญชีซื้อตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ บัญชีซื้อตำแหน่งพระครู บัญชีชื่อตำแหน่งเจ้าหน้าอำเภอ และไอ้บัญชีเนี่ยมันไม่ใช่บัญชีชัดๆมันเป็นซองเงินที่เขาเขียนไว้ ว่าพระองค์นั้นซื้อตำแหน่งนั้นราคาเท่าไรเท่าไร แล้วก็ยังมีบัญชีหุ้นบัญชีส่วนบัญชีกู้ นี่ตายไปไม่กี่ปีวัดไหนก็ช่างอย่ามาถามนะ ที่พูดนี่เป็นปีพ.ศ. 2522 ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ใกล้จะหมดเป็นเดือนตุลาคม แต่ว่าถอยหลังไปไม่กี่ปีหรอกเรื่องนี้ระยะสั้นๆนี่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านแต่ข้างหน้านี่เขาสวยกว่าอาตมามาก พูดจาน่ารักสงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีไอ้เรามันพวกลิง ไปหาคุยต่อไปว่ามาก่อนบวชเป็นเด็กถึงบวชนะสี่ เรื่องโกหก ถ้าโกหกนี่เอาบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นร้ายแรงที่โกหกมากก็คือโกหกพวกสาวๆ เพราะว่าบรรดาพวกสาวๆนี่มีอารมณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าพูดจริงแกไม่ค่อยเชื่อ ถ้าโกหกเมื่อใดแกเชื่อทันที ก็เลยต้องถืออาชีพโกหกสาวๆตลอดไป เพราะทั้งนี้เพราะอะไรว่าตามใจคนรัก และคนที่เขารักเขาจะรักเราได้เพราะอาศัยโกหก ถ้าไม่โกหกเขาไม่รักมันก็เป็นการขัดใจกัน ฉะนั้นจึงต้องตามใจคนที่รักด้วยการโกหก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาว และสี่เรื่องของความการเรื่องคนเมา ไอ้ความเมาก็ดีเป็นนักการพนันก็ดีปลอดแน่ แต่ก็ไม่ปลอดอยู่โก้งครึ่ง เพื่อนเขาบอกว่ามันแก้หนาวได้พอกินเข้าไปโก้งแหมบาดคอเกือบตาย เขาค่อนแค่นี้โก้งเลยกินไปครึ่ง ยังประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามายุ่งกับฉันเรื่องโกง ฉันจะไม่โกงจะยิงคนที่อย่างไม่จำเป็นต้องโกงยิงเมื่อไรก็ได้ ไม่ต้องเมาการฆ่าคนเป็นเรื่องเล็ก ถ้าฆ่าคนชั่วนะ เวลานี้จะเอาอีกไหมเนาะ แก่แล้วเนี่ยพักสักทีดีไหม แก่แล้วก็ควรพัก แต่ว่าถ้าข่มเหงไม่แน่ ที่ไม่แน่เพราะอะไรไม่แน่ไม่ใช่จะไปยิงเขาหรอก ถ้าเขาข่มเหงมาไม่แน่เพราะอะไรไม่แน่ว่าจะสู้ เพราะอะไรเพราะเวลานี้ลุกเดินยังไม่เคยไหวไปสู้ใคร และถ้าเขาข่มเหงจริงก็ไม่แน่อีกด้านหนึ่ง ด้านไหน ก็ด้านที่บางทีเขาไม่ทันทำอะไรก็อาจจะตายไปซะก่อนเขาทำนี่ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าโกงกันในด้านศีลธรรมวินัย และพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคม ที่มีไว้แต่ผู้มีอำนาจไม่ใช้ถ้าโกงด้านนี้แล้วก็สนุกละ สนุกกันแน่ตอนนี้เอากันแน่นะ เรารู้ฤทธิ์รู้เดชรู้ลีลารู้ไส้รู้พุงพระทุกขนาดหมดแล้ว รู้จริยาพระทุกขนาดหมดแล้วเราจะเปิดวินัยไว้ จะเปิดพระราชบัญญัติปกครองและสงฆ์ไว้ จะเปิดกฎมหาเถรสมาคมไว้ ถ้าพลาดเข้ามา เราจะไม่ยอมรับนับถือ เพราะได้ถือว่าพวกนี้เป็นอลัชชีเป็นเปรตหรือว่าเป็นสัตว์นรก หรือมิฉะนั้นเราจะคิดว่าพวกนี้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่เราจะไม่ควรให้มันนั่งอาสนะเดียวกับเรา จำไม่ได้นะ พูดก็จำไม่ได้นะอีตอนนี้สู้ ถ้าจะ ชวนตีชวนต่อยไม่สู้ เขาลุกไม่ไหวแล้ว แค่เดินไปวันหนึ่งเอาไปรับแขกไปถึงที่จะรับแขกหอบแขกแค่จะไปตีใครเขานะ เรื่องนั้นไม่ตีแต่ว่าตีกันในด้านพระธรรมวินัยนี่ตีแน่ เพราะว่าไหนๆมันจะตายไอ้หนังสือนี่เราเขียนก่อนจะตาย มันไม่ตายมาอีตอนนี้มันใกล้ตายต้องฟาดจะให้มันแหลก แหลกเพื่อรักษาพระพุทธศาสนา รักษาชาติให้คงอยู่ เรื่องการทำลายพระศาสนาเป็นการทำลายความดีทำให้คนแตกสามัคคีการประเภทนี้ท่านสนับสนุนกันหรือ เอาคุยกันต่อไปว่านอกจากจะทดสอบไม่การเมากับน้านิคราวเดียวคือน้าเป็นนายตำรวจจับคนเมามาได้ แกก็บอกว่าเวลาที่แกด่าเขาว่าแกเมา เราว่าแกชาวบ้านแกบอกแกเมาแกไม่รู้เรื่องก็ต้องทดสอบให้มันแน่ใจว่าไอ้คนเมาเนี่ยพูดเอง แล้วฟังคนอื่นพูดรู้เรื่องไหม ลองสองคนกับน้าหลานว่าน้ำตาลเมาก็เป็นคนละสองคนหายครึ่ง พอกินเข้าไปแล้วก็เอ๊ะเห็นมันรู้เรื่องพูดอะไรก็รู้พูดเองก็รู้เรื่อง คนอื่นพูดก็รู้เรื่องต่อไปมาจับคนเมามาได้ แล้วก็ถ้าถามแกบอกว่าแกไม่รู้ว่าแกเมา แกเมาแกไม่รู้แกด่าเขาว่าทำไมเขาก็ไม่รู้ก็เลยถามแกว่า ในเมื่อแกไม่รู้เรื่องนะ เพราะความเมาแกกินเหล้าอะไรเนี่ยมันถึงเมาไม่รู้เรื่อง แกบอกเขาเคยกินเหล้าเขากินเหล้าชนิดนั้นก็ไปซื้อเหล้านั้นมาถามว่ากินเท่าไหร่ มันถึงเมาไม่รู้เรื่องเขาก็บอกปริมาณ ก็ให้เขากินพอกินเสร็จนะเขาชอบเหล้าชอบน้ำตาลเมาน้ำขาวอก หรือว่าเบียร์เป็นต้นอะไรก็ตามเขาชอบอะไรซื้อนั้นมา เมื่อแกกินแล้วเราก็ด่าบ้างตะพดลงเสียบ้าง ตีปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับมาลอยถนัด พอแกโดนซ้อมเขาแกก็ร้อง เจ็บเจ็บแต่บอกไม่เจ็บคนเมาไม่เจ็บแกเมาแล้วเจ็บไม่ได้แกไปตีเขาแกไม่รู้แกเมาแกไม่รู้ตัวว่าตีเพราะแกกินเหล้าขนาดนี้ แกด่าเขาแกไม่รู้ฉันด่าแกถ้าแกรู้ก็แสดงว่าเมื่อแกทำในแกรู้ ฉันตีแกถ้าแกเจ็บก็แสดงว่าเมื่อแกตีเขาเนะ่ะแกรู้ว่าเขาเจ็บ แกนั้นแกตีเขากี่ทีฉันต้องตีเท่านั้นที แกด่าเขาเท่าไรฉันต้องด่าเท่านั้น ก็นี่เป็นการแก้กัน เป็นนั้นว่าเมื่อแกบอกว่าเจ็บก็ไม่ยอมเลิกตีตีให้มันหายเจ็บ พอแกบอกว่าเมาไม่รู้เรื่องเพราะว่าแกบอกเมาไม่รู้เรื่อง ล่อเสียอานไปหลายลาย เพียงล่อแบบนี้มา 2-3 รายท่านปรากฏว่าในเขตของน้าที่น้าเป็นตำรวจอยู่หาคนเมาทำยายากเต็มทน คนที่ชอบเมาจริงๆก็เมาในมุ้ง เป็นการปราบคนเมาที่มีผลดีชาวบ้านสบายใจไปตามๆกัน อันนี้เป็นการปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กนี่นิดเดียวเอาไม่ใช่หมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนตรงไหนดีวะ เอ๊ะหายไปเลยฮะ หายไปแล้วโยม อ๋อรีบอ่านเวลาเลยนิดเดียว นอกจากนี้แล้วขณะที่เป็นเด็กและเป็นฆราวาสมันก็มีอารมณ์แปลก คือมีความรู้ที่เกิดขึ้นเอง นั่นก็ได้แก่ว่าที่ไหนก็ตาม มีอะไรเป็นพิเศษเช่นคนตาย ของดีกว่าปกติ เมื่อไปนอนที่นั่นคืนเดียวก็ปรากฏรู้หมด ว่าบ้านนั้นหรือตรงนี้มีคนตายแล้วกี่คนอายุรูปร่างอย่างไงอาการป่วยเมื่อก่อนจะตาย ก็ป่วยแบบไหนตายแล้วไปไหนมันเห็นเองมันรู้เอง ไม่มีฌานไม่มีเชิญรู้ตั้งแต่อายุ7 ปี แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่นอนแต่ว่าตอนไอ้นอนแล้วนั่งอยู่นะยายแม่ก็สั่ง ว่าว่างว่างภาวนาว่าพุทโธไว้นะพุทโธไว้เรื่อยๆลูก เพราะไอ้ตอนนั้นมันกลัวผี กลัวผีท่านบอกพุทโธกันผีได้แน่ ท่านเก่งเราเป็นคนกลัวผีแล้วก็ภาวนาซะจนช่ำนึกขึ้นมาเมื่อไรได้พุทโธทันที ตอนก่อนยังไม่เห็นพระองค์ยิ้มก็รู้มาตั้งแต่7 ปี พอถึงหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มแล้วนี่หวานแล้วหวานจริงๆสบายใจนรกนรกเป็นเรื่องเล็กๆถ้าตอนนี้เวลาที่เห็นก็เห็น2 จุดคือหนึ่งเห็นก่อนหลับ นะ เคลิ้มเคลิ้มพอใกล้จะหลับเห็นนะไม่ใช่เห็นเฉยๆเข้ามาคุยด้วย หรือว่าตื่นใหม่ๆคนที่จะตายจะมาเล่าเรื่องให้ตนให้ฟังทั้งหมดเมื่อสว่างแล้วถามเจ้าของบ้านทุกบ้านก็พากันยอมรับว่าเป็นความจริง ปฏิปทาก่อนบวชมันมีเท่านี้แหละนับว่าเป็นฌานเป็นสมาบัติ หรือไม่ไม่รู้ ไม่มีใครก็บอกว่าเป็นฌานเป็นสมาบัตินี่มันเป็นหรือไม่เป็นก็ช่างพวกมัน เป็นว่าผ่านการจากการภาวนาว่าพุทโธเป็นอาชีพ ต่อมามาอ่านตำราแล้วจึงมาเข้าใจตอนเป็นพระ ถ้าจะถามว่า ถ้าถามพระท่านบอกว่า คือไปถามพระนะถามหลวงพ่อยิ้มอ่ะ ถามหลวงพ่อยิ้มว่าไอ้นี่มันมาได้ยังไงท่านบอกเฮ้ยมันของเก่านะ มันของเก่าเมื่อแกก่อนที่แกจะมาเกิดเนี่ย ตอนก่อนที่จะเกิดชาติ จะตายชาติโน้นมันเป็นพระ มันเป็นพระได้ฌานสมาบัติแล้วก็ไปเป็นพรหม ลงจากมาเป็นพรหมก็มาเป็นคนนี่ของเก่ามันตามมาอ๋อเพิ่งรู้ เป็นว่าเรื่องที่ เมื่อฟื้นจากการตาย ความจริงมีเรื่องที่มันมากจะเขียนสักพันหน้าก็หน้าก็จะไม่จบ แล้วก็ไม่เห็นว่ามีประโยชน์อะไร ทั้งนี้เพราะว่าเขียนไปเขียนมา เขียนไปเขียนไปเขียนไปเขียนมาก็มาเขียนคุยกับตะลุง ไปสวรรค์ก็ไม่กล้าไป เขียนไปก็เปลืองสายตาคนอ่านเลิกเขียนดีกว่า ให้เวลาเอาเวลาเขียนเอาไว้ตอนอุปสมบทต่อไป ต่อไปก็จะเขียนในตอนบวชนะ ตอนนี้ขอเอวังเพียงเท่านี้เป็นว่าตอนเขียนตอนนั้นเป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน เวลา ให้เวลาหาว่างมันก็หาเวลายาก ต้องขอพักตอนที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้เอาก็ว่าทรงเดชไปแล้ว เป็นนั้นว่าตอนนี้ที่พูดกันมานี่นะ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบพูดด้วยความจริงใจทุกอย่างตามหนังสือบ้างนอกหนังสือบ้าง เพราะว่าการประสบมาเนี่ยต่อไปนี่ว่าจะเขียนเรื่องบทก็ยังไม่เข้าบท จะขอเรื่องของท่านพลตรีสมานวีระวัทยะความจริงท่านเป็นพลตรีมานานแล้วนะ เวลานี้ถ้าเป็นพลเอกหรือเปล่าก็ไม่ทราบไม่เจอกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2523 21ไม่ใช่พ.ศ. 2500 เดี๋ยวก่อน513มั้งเจอท่านนะ513 512ท่านผู้นี้มีลีลาดีมาก ท่านตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าท่านเป็นนายพลนะ ท่านผู้นี้เป็นนายพลเสียด้วย และอีกคนหนึ่งคือคุณครูบุญชู คนนี้ก็เป็นครูและความจริงคนที่ตายแล้วเกิดนี่หลายคน แต่แต่ละคนเมื่อตายแล้วเกิดก็ได้แล้วตายแล้วฟื้นไม่ใช่ตายแล้วเกิด ตายแล้วฟื้นคืนดีขึ้นมา ก็ได้ความรู้พิเศษจากการตาย แต่ว่าทุกคนมักจะถูกหาว่าบ้า ยาตมานี่มาเร็วๆใครก็ขนเขียนหนังสือส่งมาก็ไม่ทราบ เขาเขียนหนังสือลงในหนังสือคนพ้นโลก คนพ้นโลกเขาก็พิมพ์ออกมา แล้วมีคนเข้ามาส่งให้อาตมาก็จำได้ ว่าตาคนนี้ก็เคยเขียนจดหมายมาหาหลายสิบฉบับ อารมณ์ของแกมันฟื้นมันต้องเรียกว่ามันขวางพระศาสนา จะมีอารมณ์รุนแรงแต่อาตมาคิดว่าไอ้ปฏิปทาแบบนี้เราเคยเป็นมาก่อน แต่เขียนตอบมาก็เลยขี้เกียจตอบแกก็ค้านอะไรทุกอย่าง ก็เลยตอบไปเป็นครั้งสุดท้ายว่าในเมื่ออาตมายังเสพกามอยู่ อาตมาก็ยังไม่รู้ปฏิปทาของพระ แต่เว้นจากการเสพกามมันที่จะมีความเข้าใจ และแกก็เลยเงียบไม่เขียนมาอีกอะ ต่อมาแกก็ไปเขียนลงให้หนังสือคนพ้นโลกเขียน แกก็สวดสบายอาตมาฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้ปฏิปทาเลวๆเนี่ยเราเคยมีของเรามาแล้ว แต่ในเมื่อคนอื่นเขาจะเลวตามเราขึ้นมาทำไมเราจะต้องไปโกรธเขา โดยพระพุทธเจ้าสัญชัยปริพาชกด่าท่านก็ไม่โกรธ พราหมณ์ด่าท่านต่อหน้าท่านก็ไม่โกรธ นั่นไม่เรื่องในเมื่อเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าใครอยากจะด่าก็เชิญด่า แต่ขออย่างเดียวอย่าทำลายพระศาสนา อย่าทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นอันนี้อดไม่ได้ จะไม่ยอมงดเด็ดขาดถึงแม้ว่าตัวจะตายก็พร้อมจะยอมรักษาพระศาสนาและชาติไว้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะทรงอยู่ได้เพราะสิ่งทั้งสามรายการอยู่ควบกัน อาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ขอลาก่อน สำหรับวันต่อไปข้างหน้าฟังเรื่องของคุณสมานวีระวัทยะคือพลตรีสมานวีระวัทยะนะ ถ้ามีเวลาขอต่อของเรื่องคุณบุญชูอีกนิดหนึ่ง เป็นการยืนยันว่าตายแล้วฟื้นมีประโยชน์สวัสดี